ทำอะไรที่
ทำอะไรสักอย่าง
ถ้าเกิดประโยชน์ต่อเขาก็คือเราทำอะไรปั๊บ
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่กับเราก็ได้ประโยชน์
อ่า
ลูกน้องเราก็ได้ประโยชน์ ขายประมาณโลละร้อย
อ่า
เราขายในโลละร้อยก็ประมาณสองแสนบ่อนึงประโยชน์ให้กับโลก ก็คือเราอยากสร้างสีเขียวเติมสีเขียวให้กับโลกเขาส่งขายถึงต่างประเทศได้
อ๋อ
ตลาดไม่พอ
ครับ เอาล่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเกษตรสองมืออีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้พามาไกลถึงหนองคาย
อ่าใช่ฮะ
มาดูเกษตรที่นี่
มาที่นี่ขอแล้วขออนุญาตอยากจะร่วมพูดคุยบ้าง
ที่นี่ อ่า
เออดูแต่ในคลิปไม่เคยเอออ่ะเกษตรสองมือมาไกลวันนี้
<laughs> ครับผม
ไม่ใช่แค่หนองคายนั่นเลยออกจากหนองคายมาอีก
ใช่ อ่ะมาโพนพิสัยเลย
อยู่ที่อำเภอโพนพิสัยนะฮะคุณผู้ชม
อ่าสาเหตุที่มาที่นี่ก่อน
เป็นไงฮะ
ก็คือมีคนเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ย
เออเป็นไง
ทำเกษตรเพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้
อ๋อ
อ่าซึ่งจริงๆที่ผมไปมาเนี่ยเขาทำเกษตรและประสบความสำเร็จ
อ่า ฮะ
แต่เขาไม่ได้วางแผนเพื่อให้คนอื่นมาเรียนรู้
อ่า
เพียงแต่มันสำเร็จแล้วคนอื่นเข้ามาเรียนรู้
ครับ อ๋อ
อ่า แต่ที่นี่ก็คือว่าวางแผนก่อน
ครับ
อ่า อันนี้แหละคือสิ่งที่ที่ผมสนใจมาก
ใช่แล้วก็อยู่กับเราตรงนี้นะครับ
อ่า
คุณหมอสรรนะฮะนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลนะครับ
อ่
สวัสดีครับ
นะฮะสวัสดีคุณหมอสรรด้วยนะครับสวัสดีครับ
าสวัสดีสวัสดีหมอด้วยครับผม
สวัสดีครับ
นะฮะคุณหมอสรรเองก็เป็นเขาเรียกอะไรฮะเจ้าของเรียกอะไรดี เจ้าของแหละ
เจ้าของ
เจ้าของด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งท่านก็ดูแลเอ่อตำบลโพนพิสัยนะเป็นนายกเทศมนตรีโพนพิสัยด้วยนะฮะ
อ่า
งานก็เยอะอยู่นะคุณหมอสรรครับ
เออ
เอาคืออะไรมันเริ่มเกษตรเอาเป็นเรื่องอะไร
ใช่ครับดูเป็นคุณหมอสันแต่ทำไมมาทำเกษตร
เป็นคุณหมอด้วย เป็น
เป็นนายก
ครับ
นายกดูแลประชาชนด้วย
อ่ะ อ่า
หันมาทำเกษตรอีก
อ่า ที่มาที่มาเลยครับทำไมถึงมาหันมาสนใจเกษตรครับ
ที่มา เอาครับ
ดูแบบไม่ค่อยเข้ากับหมอเลย
คือคือผมเนี่ยเป็นคนคือถ้าทำอะไรแล้วคือเราได้เสียเวลากับมันแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็อยากทำให้มันจริงจังแล้วก็
อ่
ครับ
ให้มันได้ผลนะอันนี้คือหลัก
า
อืม
คืออันนี้เป็นส่วนตัวผมตอนแรกที่ทำเล่นๆนะทำแบบอดิเรกงานแบบเอาเวลาว่างมาทำเล่นๆ
ครับ
ฮะ
พอมีความรู้ด้านเกษตรศึกษาพอยิ่งเรียนยิ่งรู้ยิ่งก็อยากทำต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มันก็เลยทำให้ผม
อ๋อ
ทำให้ผมลงมาลุยมากขึ้นเรื่อยๆที่มาของการทำแปลงนี้คือที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าเป็นป่าเสื่อมโทรมต้นไม้ที่
อ๋อครับ
มีที่สูงที่ต่ำมีมีหนองธรรมชาติแล้วเป็นดินที่แบบปลูกอะไรก็ไม่ได้ครับ
แล้วถามว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเอาเข้าจริงถ้าสมมติชาวบ้านเขามาดูกันเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกัน
อยู่
ใช่มันทำปลูกข้าวก็ได้นิดหน่อย
แน่ อ่า
ถ้าจะปลูกยูคาแบบนี้มันก็ไม่ราบเพราะ
ครับ
อ่า
มันมันก็มีที่สูงเป็นที่ดินดอนมีที่ดินลูกรังอย่างเงี้ย
อ่า
เขาเขาเขาก็ทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่าแล้วก็ไปขายให้เราพอมีช่วงหนึ่งผมว่างผมก็เลยเห็นเห็นที่ตรงนี้มันทิ้งไว้เฉย
อ่า
ครับ
หลายปีก็เลยอยากทำประโยชน์
ครับ อ่า
ทำประโยชน์ให้ให้ที่ดินแปลงเนี้ยเปล่าๆเลยคือสิ่งที่คิดก็คือสร้างประโยชน์ให้กับที่ดินแปลงนี้ประโยชน์ก็คือประโยชน์อยู่สามทางนะครับ
ครับ
ทางแรกคือประโยชน์ให้กับโลกก็คือเราอยากสร้าง สีเขียวเติมสีเขียวให้โลกผมก็คือเราก็คิดว่าจะปลูกป่า
อ่า ครับ
ปลูกไม้ปลูกสักทอง
อ่า
พวกประดู่พวกนี้ฮะ
อ่าครับผม
อันที่สองก็คือประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็องค์คาพยพที่อยู่ดูกับเราเพราะผมก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่เยอะ
ครับ อ่าต้องดูแลด้วยด้วยอ่า
มีลูกน้องมีทีมงานเยอะ คนดูแลแล้วก็มีคนที่ต้องดูแลเยอะมีเครือข่ายเยอะก็เลยอยากสร้างงานให้เขานะครับทำอะไรที่
ครับ อ่า
ทำอะไรสักอย่าง
ถ้าเกิดประโยชน์ต่อเขาก็คือเราทำอะไรปั๊บ
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่กับเราก็ได้ประโยชน์
อ่า
ลูกน้องเราก็ได้ประโยชน์
ครับ
คือหางานหาอะไรเพิ่มสร้างงานเพิ่มจาก
ครับ
อืม
field เดิมที่เรามีอยู่แล้วนะผมก็มีทั้ง field ทำโรงพยาบาล
อ่า
อาโรง
ครับ
ทำโรงเรียนเป็นนายกเทศมนตรีอย่างเงี้ยครับ
พยาบาล เป็นโรงเรียนดูแล
อ่า
นี่ครับ
ประชาชนใน
อ่า
ครับมีธุรกิจหลายอย่างแล้วก็เกษตรเนี่ยก็น่าจะทำรายได้ให้เพราะว่าเป็นประชาชนเขาเขาถนัดอยู่แล้วเราแค่
พื้นที่
สร้างอะไรให้เขาต่อยอดให้เขาแล้วเขามาร่วมกับเราเนี่ยแล้วชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยอันนี้คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับองค์คาพยพนะครับว่าจะเกิดอะไรบ้างเราก็ต้องมาวางแผนแล้วประโยชน์ที่สามคือประโยชน์ต่อตัวเองก็คือได้ออกกำลังกายได้พักผ่อนได้
อ่า ครับ อ่
เนาะอยู่กับ
ใช้เป็นงานอดิเรก
า
ต้นไม้อยู่กับ
คลายเครียดอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ไหม
อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่คือประโยชน์ก็คือเราจะได้แบบ
อ่า
เออใช่
มีที่พักผ่อนแทนที่จะไปทำอย่างอื่นก็มาอยู่สวนได้ออกกำลังกายได้อะไรเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าจิตใจก็โปร่งใสขึ้นอะไรเงี้ยแล้วง่ายคือเราสบายใจขึ้น
อ่า
อย่างบอดี้ใส่พอดี
อุ้ยโดดด้วย โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอ่อ คุณหมอสันครับ ทำไมที่นี่ถึงเลือกเลี้ยงปลาช่อน
คือปลาช่อนเนี่ยเป็นปลาเศรษฐกิจคือเราดูก่อนจะเลี้ยงเราจะมีการวางแผนก่อนศึกษาปลาที่น่าเลี้ยงปลาที่
ครับ
เลี้ยงง่าย
อ่า
แล้วก็ปลาที่ขายง่าย
ครับ
สำคัญคือเรามองถึงตลาดว่า ถ้าเราเลี้ยงปลาอื่นเนี่ย
อ่าโอเค
คนคนคนเขาเลี้ยงเยอะ
อ่า ซึ่งก็แถวนี้จะเลี้ยงกันแต่ปลานิลปลาอะไรพวกนั้นอ่า
ใช่เลี้ยงเยอะ ใช่ใช่คนเลี้ยงเยอะปลาช่อนแถวเนี้ย ไม่เคยมีใครเลี้ยงถ้าเท่าเช็คเช็คตลาดดูเนี่ยคือเวลาอยากกินปลาช่อนเนี่ย
ครับ
หาทานยากหาซื้อยากแล้วก็มีคนที่เขาเลี้ยงปลาช่อนในหนองคายมีเจ้าหนึ่งแต่เขาเลี้ยงในบ่อปูนเขาส่งขายถึงต่างประเทศได้
อ๋อ อ๋อ
ตลาดไม่พอ
ครับ
แต่เราก็เลยว่าถ้าเราเลี้ยงปลาช่อนในบ่อดินมันจะมันจะดูดีกว่าที่เราเลี้ยงในบ่อปูนด้วย
อ่า
เราก็เลยถ้าเลี้ยงปลาช่อนน่าจะไม่กังวลเรื่องตลาด
ครับ
ประเด็นแรกนะครับอ่าเพราะเราเลี้ยงค่อนข้างเยอะมันก็เลี้ยงยากนะแต่ที่สองมัน
อา
ครับ
ใช้ทุนสูง
อ๋อ
ใช้ทุนสูงมันกินเก่งปลาช่อนหมื่นตัวเนี่ยมันกิน
<chuckles>
วันหนึ่งถ้าตัวโตนะฮะใกล้ๆประมาณสี่เดือนขึ้นสามสี่เดือนขึ้นไปมันกินหมื่นตัวในวันละสองสอบ
ครับ
สอบละประมาณแปดร้อยก็วันละพันหกคือถ้าเลี้ยงปลาช่อนก็ต้องดู
อ๋อ
ดูกำลังในการ ในการที่จะ
ครับ
ซื้ออาหารเลี้ยงมัน
อ่า
แล้วก็เราคำนวณแล้วเออเราจะเลี้ยงเท่าไหร่เราก็หมุนเวียนการจับปลาช่อนขายเนี่ยต้องวางแผนให้มัน
ครับ ครับ
อย่าเอาขึ้นทีละเยอะๆก็คือสมมุติว่าเขาเลี้ยงห้าหกเดือน
อ่า ครับ
เราตั้งไว้หกเดือนหกเดือนก็คือเราเลี้ยงหกบ่อ
อ่าโอเค
หกบ่อก็หกบ่อก็ปีหนึ่งสองบ่อนึงก็ได้สองรอบถูกไหมฮะ
อ่าครับผม
หกหกบ่อก็ได้สิบสองรอบพอดี
อาหกเดือน สิบสอง
อ่าก็คือหนึ่งปี
เพราะฉะนั้น ปีหนึ่งเนี่ยสิบหกบ่อเราเนี่ยก็จะมีปลาขึ้นเดือนละบ่อพอดี
อ๋อ
เขาเลยบอกเพราะเช่นผมตั้งชื่อว่าบ่อมกรา
อ่า บอกว่าอันนี้มีมกรามามกรากรกฎาอ่า
บ่อมกราจะไปชู จะไปชื่อคู่กับบ่อกรกฎา
ก็หกเดือนไง
หกเดือนอ่า
หกเดือนมันหนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ดต่อไปก็เดือนที่เจ็ด
อ่
อ๋
คือหมายความว่า
า
อ
เราลงปลาเนี่ยคือเราอาจจะลงปลายธันวาก็คือนักมกราคือบ่อมกราคือมกราเต็มเดือน
ครับ ครับอ่า
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเต็มเดือนต้องจับภายในสิ้นเดือนมิถุนา
อ๋อ
กรกฎาต้องเป็นเป็นลงต้องลงไปในต้นเดือนกรกฎาหรือปลายมิถุนาก็จะลงใหม่มันก็จะคู่กันตลอดกาล
ลงใหม่ อ่าโอเค
ขนาดแล้วน้ำหนักของปลามันก็ต้องได้ตามที่
ตามที่เป๊ะๆเลยครับประมาณสองตัวโลเจ็ด
อ่า
อ๋อ
แปดขีดน้ำที่ใช้ในบ่อปลาเป็นน้ำจากใต้ดินเท่านั้นน้ำบาดาลเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าน้ำที่อยู่ในบ่อปลาเนี่ยมันจะปลอดสารเราจะกันน้ำจากที่ข้างรอบซึ่งเขาอาจจะมีปุ๋ยมีสารเคมียาฆ่าแมลงที่อาจจะไหลมาใส่ที่เราเนี่ยเราทำกันไว้ฮะทำคลองไส้ไก่กันที่ไว้ไม่ให้ไม่ให้ไหลลงมาในบ่อปลาเรา
ครับ อ่า อ๋อ
มันจะมีเฉพาะขี้ปลาเท่านั้น
อ่ะ
มันก็จะค่อนข้างจะมั่นใจว่าปลา
อ๋อ
ปลาเมื่อมันกินอาหารที่เราให้เท่านั้นไม่มีสารปนเปื้อนมั่นใจว่าปลาที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันปลาที่สะอาด
ครับ โอเคก็ก็แสดงว่าการวางแผนเนี่ยเราไม่ใช่แค่ว่าเราเลี้ยงกับปลอดสารพิษแต่เรากันสารพิษจากข้างนอกด้วย
ปลอดสาร ใช่ ใช่การข้างนอกด้วยเราไม่ใส่ไม่พอเราไม่ให้ข้างนอกมา
อ่า
ไม่ให้
อ่
ขาเข้าเราด้วย
เราเข้ามาด้วย
าโอเคเพราะฉะนั้นนนอกจากจะบอกว่าที่นี่ออร์แกนิ
เข้ามาด้วย
อ่า
กธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแล้วเรายังกันจากข้างนอก
อ่า
การสาร
การ
มาด้วย
มาด้วยครับ
จากข้างนอกด้วย
อ่าเท่ากับว่าอันนี้คือการวางแผนตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ว่าเริ่มต้นว่าว่าเราเอาที่มาวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราจะ เราจะทำให้มันดูแบบดูแล้วมันว้าวอ่ะเราก็เราก็เราก็อยากกินเองด้วยเราเราซื้อเองกินเอง
อ่า
ซื้อเองกินเอง
เราเลี้ยงเองด้วย
อ่า
เราเลี้ยงเองกินเองแล้วก็เพื่อนพรรคพวกมาก็แจกบ้างที่เหลือก็ขายส่วนการเลี้ยงปลาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
priority ระดับสอง
ครับ
จุดประสงค์หลักคือผมต้องการปลูกทุเรียนแปลงนี้นะครับ
อ่า
ทุเรียนอีสานอ่า
ทุเรียนในอีสานซึ่ง
อ่ะ
ผมปลูกถึงห้าร้อยต้นแปลงใหญ่
อืม
ครับ
ผมต้องการปลูกทุเรียนแต่ทุเรียนมันห้าปีกว่าจะได้ผล
อ่า อ่ะทีนี้ถามถึงเรื่องการขายแล้วครับเอาปลาอย่างเงี้ยขายอะไรบ้างคือกินคนเดียวไม่พออยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เราวางแผนบ่อหนึ่งแหละ
ครับ
เอาตีไว้ประมาณ ห้าพันตัวอย่างต่ำเนาะห้าพันบางบ่อก็เจ็ดพันตอนนี้มันลงไปหมื่นหนึ่งแต่แรกมันลงใหม่ก็เลยมันเยอะเราออก
อ่ะห้าพันตัวครับ อ่า
ตีไว้เอาตีไว้ประมาณสองพันกิโลสองพันห้าสองพันสองพันถึงสองพันห้า
อ่ะสองพัน ครับ อ่ะสองตัน
สองตัน
อ่า
สองตันเนี่ยเราขายขายประมาณโลละร้อย
อ่า
เราขายในโลละร้อยก็ประมาณสองแสนบ่อนึงเราจับขึ้นมาแค่เดือนละบ่อ
ครับ
เดือนละบ่อเนี่ยก็ขายให้ลูกน้องประชาชนในพื้นที่กินเนี่ยก็พอดี
อ่า
คือเอามาชาวบ้านเขาก็มาขอแบ่งขอซื้อ
อ่า
เจ้าละห้าสิบโลร้อยโลแล้วเขาก็ไปขายต่อเขาไปทำปลาร้าเขาไปทำแดดปลาแดดเดียว
อ่า
แล้วเขาก็ไปขายหมู่บ้านให้คนละห้าสองสามโลตอนแรกผมก็กังวลอยู่ว่า ถ้าเราเอาขึ้นมาเยอะกลัวจะขายไม่หมด
ครับ
ก็ต้องหาตลาดเช่นไปหาตลาดลาว
อ่า
ไปหาตลาดต่างจังหวัดไปรออยู่
ครับ
หรือไม่เราขี้เกียจเราก็ยกมีคนมารับซื้อหน้าบ่อก็มีเขามาจับเอง
อ๋อ
แต่อาจจะได้ราคาถูกลงไปนิดนึงก็จับเองก็แต่ว่าเรา
เพราะว่า
เราจับเอง เราเซ็ตราคาเท่านี้ปลาเราสะอาดเราเซ็ตที่โลละร้อยนะครับ
อ่า อ่า
ปรากฏว่าถ้าเราจะจับปลาเราประกาศไปไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยจะมีคนมาจองเต็ม
สองตัวโลเลยมั้ง
อ๋อ
ประมาณสองตัวโล
ก็เท่ากับว่าเราขายปลาเนี่ยอาจได้กำไรนิดๆหน่อยๆแต่ทีเนี้ยชาวบ้านก็ได้ด้วย
ครับ ชาวบ้าน ก็ได้ด้วยครับใช่
บ้านได้ด้วยเอาไปแปรรูป
อ่า
แปรรูป
เอาไปกินเอาไปใช้เอาไปขายแปรรูป
ไปกินไปใช้ไปขายบางทีเพื่อนมาก็ให้ไปบางทีชาวบ้านเขาเอามาจากเราเนี่ยเขามาเอาร้อยโล
ครับ ฮะ
เขาเราขายร้อยหนึ่งเขาไปขายร้อยสามสิบ
ร้อยครับ
ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ก็โอเคแล้วเนาะ
อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
บ่อตัวอย่าง
ครับ
บ่อทำรายได้ให้ชาวบ้านด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ เห็นไหม
แล้วมันสำคัญที่สำคัญที่ประเมินค่าไม่ได้คือ น้ำที่เราดูดจากบ่อปลาไปหมัก
น้ำที่เราเอาไปใช้
ครับ
น้ำขี้ปลาเนี่ยเราเอาไปหมักแล้วมารดน้ำต้นไม้เนี่ยมันมีสารอาหาร
ต่อ มันก็
ที่
อ่
งอกงาม
น่างามครับอย่างต้นไม้ผมไม่ผมไม่ต้องใส่อะไรผมใส่เนี่ยเห็นไหมผักตบนั่น
า อ่าอ่า
ใส่มา
อ๋อนี่คือผักตบ เออ
เขียว
อ่า
น่ะต้องคุยเรื่องผักตบ
<laughs> เห็นไหม
เอ
เราไป
อ
พอผมบอกปลูกทุเรียนทุกคนสั่นหัวหมดมันเป็น
อ่า
ต้นไม้ที่ดูแลยากมากผมจะพยายามพิสูจน์ว่าทุเรียนอีสานเนี่ย
ครับ
ปลูกได้
สิ่งที่ผมว่าทุกคนน่าจะแปลกใจน่าดู เพราะว่าคนที่ ชิมทุเรียนหรือไปชิมถึงสวนเนี่ยไม่ค่อยเห็นกล้วยในแปลงทุเรียน อ่าทำไมคุณหมอสรรถึงเลือกปลูกกล้วยข้างๆทุเรียนแบบนี้เลยครับอ่ามันคือความสุขนะครับ
อืม คือหนึ่งวางแผนเราก็อย่าวางแผนจนเวอร์
ครับ ครับ
อย่าคิดใหญ่เกินเกินไปหรือคิดเล็กเกินไป
อ่า
ครับ
ที่ทำให้ขาดทุนไม่คุ้มค่า
โอเค
ใช่ไหมมันต้องพอดี